สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาต่อในเรื่องของบอสตัวสุดท้ายของ กลุ่มนักเดินทางจุติที่ผมยังไม่ได้ทำไปเนาะเพราะว่าผมมองว่าบอสตัวนี้มันเป็นบอสค่อนข้างที่จะ endgame ในในแง่ของการที่มันเป็นตัวที่ตียากที่สุดแล้ว มันก็ตีแรงมากๆ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะเลยครับกับการทำคะแนนของกิลด์ที่ตัวไม่ได้แน่นหรือกิลด์ที่ไม่สามารถจบสี่บอสได้ แนะนำว่าให้ข้ามตัวนี้ไป ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปอันนี้ออกมา เพราะว่าผมมองว่าทุกคนเนี่ย ยังเข้าถึงบอสตัวนี้ไม่ได้ แต่ว่าก็มีคนขอให้ ลองทำดูกับไกด์ในการตีหรือ trick ในการตี mechanic ของบอสเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดู เรียกว่า skill ของตัวบอสกันก่อนดีกว่า คือ skill ของบอสนะครับที่สำคัญเลยนะ มันจะมีมันจะมี skill นี้ ที่มันจะสามารถลบ debuff ของตัวมันเองได้ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าการเลี้ยง skill หรือว่าการออก skill ของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเลี้ยง loop ให้ดี เพราะว่าถ้าเราสมมุติว่าใช้ราเชลกับลีน่าอย่างเงี้ย ถ้าเรา buff ลีน่ามันจะมีอ่า debuff ลดเกราะฝั่งตรงข้าม ถ้าเรากด buff ไปแล้ว ไอ้คายเนี่ยมันลบ debuff ก็หมายความว่าเราใช้ skill อันนั้นนะฟรีไปแล้วหนึ่ง เราจะได้เพียงแค่ buff ที่เพิ่มให้กับตนเอง แต่ว่า debuff ที่ทำกับคายเนี่ยเราจะไม่ได้ผลตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลี้ยง skill ให้ดีครับ ในการตีบอสคาย ซึ่งตัวทีมในการตีบอสคายเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันเป็นบอส endgame เพราะฉะนั้น ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีตัวละครที่เยอะ ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ไม่งั้นก็คงไม่ตีมาถึงบอสคาย คือตัวละครที่เราจะใช้แบกหลักๆอะครับ มันจะเป็นเซอินเนาะเซอินหนึ่งตัว ถ้าเพื่อนๆมี ซี หก มันจะจบได้ประมาณ สอง ดาบก็น่าจะจบแล้วครับ แต่ว่าถ้า ซี สอง ถึง ซี ห้า เนี่ย คือความเก่งของเซอินมันเท่าๆกันเนาะ มันจะไป power spike อีกทีก็คือ ซี หก ที่เพิ่ม damage ขึ้นมา อีก เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ stack สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ ส่วนในเรื่องของ ตัว stat ของเซอิน อย่างที่ผมว่าไปว่าเซอินเนี่ยเป็นตัวละครทำ damage ที่สำคัญ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นที่จะต้องทำ cri rate รวมกับ passive สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้มันครบ หนึ่งร้อย พอดี ก็ ห้าสิบเก้า บวก สี่สิบเอ็ด ครบ หนึ่งร้อย จบในเรื่องของ cri rate cri damage เนี่ย ถ้า ถ้าเป็น สาม ดาบนะครับ loop ประมาณ สาม ดาบเนี่ย ผมมองว่า cri damage เนี่ย เราทำได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ ไม่สิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อยสิบ อย่างที่ผมเป็นอยู่ตอนเนี้ย มันจะใช้ประมาณ สาม ดาบครับ ก็คือ สาม loop แล้วห้องแรกเนี่ยจะตาย แต่ถ้า stat ประมาณเนี้ย แต่ว่าเป็น ซี หก อ่ะ ผมว่า สอง ดาบก็น่าจะตายแล้วล่ะ Physical Attack เนี่ย ผมมองว่าการ การทำสามดาบเนี่ย เล่นได้ตั้งแต่ สี่พัน damage ถึง สี่พันห้าร้อย เลยครับ ไม่ได้ซีเรียสมาก ส่วนจุดอ่อนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะทำติดมาด้วยครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำมา คือตอนแรกอ่ะ ผมใช้ราเชลมาเสริมจุดอ่อนใช่ไหมครับ บวกกับ buff บิสกิต แล้วก็แหวนเนี่ยมันครบร้อยพอดี แต่ว่าผมลองมานั่งนึกๆดูแล้วอะ ถ้าเราทำสามดาบตายอยู่ดีอ่ะ เราไม่ต้องใช้ราเชลหรอก ถึงแม้ว่ามันจะตีไม่ติดจุดอ่อน แต่ว่า damage มันพอประมาณสามดาบพอดีครับ ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ย บิสกิตก็ทั่วไปเลยครับ บล็อกร้อย พยายามทำบล็อกให้เยอะที่สุด เพราะว่าบอสมันตีแรงมาก ปีหน้านี่ใส่อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าผมใส่บล็อกผสมเลือดเนาะ ผมยังไม่ได้ทำเซตให้มันตรง block rate ก็ยังไม่เยอะ แต่ว่าไอ้ลีน่าเนี่ยที่สำคัญเนี่ยคือพยายามอัพ skill passive ไม่ใช่ passive ตีธรรมดาให้โดนนะครับ ไอ้อันเนี้ยสำคัญมากจริงๆ การตีธรรมดาแล้ว heal ของลีน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยในหลายๆดัน หรือแม้แต่ดันนี้เองก็ช่วยมาก ต่อมาสองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยครับ จะ จะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นสองตัวนี้แล้วกัน คือไอ้สองตัวเนี้ยมันเปลี่ยนได้เยอะมากเลยครับ จะเป็นราเชลมีโฮมา boost damage ก็ได้ แต่ถ้าใครประเมินแล้วว่ายังไงสามดาบก็ตาย ไม่ว่าจะติดจุดอ่อนหรือไม่ติดเนี่ย ก็ใช้เป็นเซตนี้ก็ได้ครับ เอาเดลโลนแล้วก็ซีกมา ไอ้สองตัวนี้มันเป็นตัวแจกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนมีอยู่แล้ว ส่วนสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็ตามมีตามเกิดเลยครับ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงตัวทองห้าดาวก็ใช้ตัวทองครับ เพราะว่า อ่า ถ้าว่ากันตามตรงห้าดาวทองเนี่ยมันจะเก่งกว่าหกดาวม่วงเนาะ ส่วนการเลือกว่าจะใช้วินดี้หรือจะใช้ อ่า อีลีนเนี่ย ก็เลือกเอาระหว่างคุณทำ damage พอไหมในการใช้สามดาบ ถ้าสามดาบมันพอแล้วก็ไม่ต้องใช้ครับวินดี้ เก็บไว้ทำคะแนนห้องสอง แต่ว่าถ้ายังสามดาบมันขาด damage นิดหน่อยเนี่ย อาจจะเอาวินดี้มาทบ damage ตรงนั้นด้วยก็ได้ เพราะว่าจากที่ผมทดลองเนี่ยวินดี้ห้าดาวกับอีลินห้าดาวเนี่ย วินดี้จะให้ damage ที่เยอะกว่าประมาณ หมื่นหนึ่ง สองหมื่นเนี่ย มัน มันให้ไม่เยอะครับ แต่ว่ามันเยอะกว่านิดนึง ก็ช่วยจบ damage ที่ขาดขาดเกินเกินไปได้หน่อยนึง ต่อมาห้องที่สองเนี่ย ห้องที่สองจะไม่มีอะไรเยอะเลยครับ หลักๆก็คือทำจูฟี่ให้มันคีร้อยรวมกับ passive ของมัน ไม่ใช่ passive รวมกับ skill สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำห้าสิบห้า แล้วก็พยายามมีจุดอ่อนครับ ส่วน Physical Attack เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรจะอยู่ประมาณสัก สามพันแปดร้อย ถึง สี่พัน มันจะได้ไม่เบาจนเกินไป เพราะว่า crit damage เนี่ย เอาตรงๆเราต้องการแค่ สองร้อย บวกๆ ใช่ปะ เพราะว่า passive เนี่ย เรามี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเราทำ สองร้อย มันก็ สองร้อยสี่สิบ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ สำหรับตัว crit damage เนาะ สู้ถ้าเราลด crit damage ลงมาหน่อย แต่ว่าเราเพิ่ม Physical Attack ไปถึง สี่พัน ได้เนี่ย อันนี้ก็จะดูมีภาษีที่ดีกว่า ส่วนจุดอ่อนเนี่ย เป็นไปได้ก็ทำให้มันเยอะที่สุดอะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือถ้าห้องแรกเนี่ยมันลงตัวแล้ว เราอาจจะโยกราเชล แล้วก็มีโฮมา combo กับตัว damage ห้องที่สอง เพราะว่าราเชลให้จุดอ่อน มีโฮให้ damage จุดอ่อน เพราะฉะนั้นชูฟี่เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากตรงเนี้ยทั้งหมดเลย แล้ว damage ห้องที่สองนะครับ มันเป็นตัวทำคะแนนนะเนาะ เราจะต้องรีด damage ทุกอย่างให้ออกมาได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นผมมองว่า comp เนี้ยคือโอเคแล้วล่ะ ถ้าถ้าสมมติว่ามีพายก็อาจจะเอาพายมาแทนมีโฮก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ damage ที่เสถียรกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ติดจุดอ่อนเนี่ย เราก็จะไม่ได้ตัว passive ของมีโฮใช่ไหม มันก็จะแอบวัดดวงหน่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นพายเนี่ยมันบวก damage เข้าไปแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นโอเคเลย ดีกว่ามีโฮในแง่ของความเสถียรนะ แต่ถ้าอยากน้ำแดงน้ำส้มเนี่ยมีโฮกับราเชลก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับในการทำ combo ห้องที่สอง ส่วน S S เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส จะเป็นเอริเซียลดเกาะ หรือจะเป็นวาเนซ่าลดเกาะก็ได้ แต่ว่าผมใช้ S เพราะว่ามันมีคิวเป้าหมายเดี่ยว เผื่อว่า turn มันเหลือเยอะจากห้องแรกเนี่ย อันนี้ก็ช่วยทำ damage ได้หน่อยหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าอยากทำ damage ทุกเม็ดจริงๆอ่ะ S ก็ควรเปลี่ยนเป็นเซตบอสด้วยเหมือนกันครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่ได้เปลี่ยน ยู อี เอามาทำไม ยู อี เอามา heal นิดหน่อย บวกกับเพิ่ม Physical Damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมาก ส่วนการกด skill จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูกันครับ ว่าการกดจริงๆเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงแล้วตรงไหนที่เราควรระวังบ้าง เปิดมาเราก็ทำการ buff ของบิสกิตให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วบอสเนี่ยจะออก skill ลบ buff มาเพราะฉะนั้นเราจะทำการ buff ลีน่าเลยครับเพราะว่า buff ลีน่าเนี่ยมันมีลดเกราะฝั่งตรงข้ามด้วยถ้าเราออกไปตั้งแต่แรกเนี่ยบอสมันทำการดึงโซ่แล้วมันจะลบ buff ตนเองตนเองเออมันจะ mechanic คล้ายๆกับบอสไทโอครับที่ว่ามันจะลบ buff ของฝั่งเราแต่ว่าอันเนี้ยจะเปลี่ยนก็คือลบ buff ของตัวมันเองก็คือศัตรูเนาะเสร็จแล้วตรงเนี้ยเพื่อนๆเลือกได้เลยนะว่าจะออกอะไรก่อนมันมีค่าเท่ากันอยู่ดีครับแต่ว่าอันเนี้ยผมออกเป็นเดลโลนไปก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องมาออก skill ล่างเอ้ย skill บนของซีกอยู่ดีครับเพราะว่า skill ของเซอินเนี่ยยังวนมาไม่ถึงการสับรอบที่สองของเซอินเนี่ยเราจะสับแบบว่าไม่ได้ buff ของลีน่าไปเลยนะต่อมาเนี่ยจะออก skill อะไรก็ได้ครับเหมือนเดิมเลยเพราะว่าท่องไว้นะครับว่า damage หลักของเราเนี่ยมันคือเซอินครับเพราะฉะนั้น skill อื่นเนี่ยมันมีหน้าที่แค่มายื้อไม่ให้ทีมเราตายเท่านั้นเอง อันนี้ก็กด heal ไปครับ มันไม่เหลือ skill อะไรจะให้ออกแล้ว ในขั้นตอนของดาบที่สามเนี่ย คือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าใครเนี่ย คิดว่า damage แบบว่า test test มาแล้วว่า damage เนี่ยของเราพอแน่นอน แบบว่า ฟันแบบไม่ต้อง buff ลีน่าก็สามารถจบได้ ก็ไม่ต้อง buff ลีน่าแล้วก็ฟันไปเลยก็ได้ครับ มันจะประหยัด turn ไปอีกเยอะเลย แต่ว่าของผมเนี่ย test ดูแล้วครับว่ามันไม่พอครับ มันต้อง buff ลีน่าช่วยด้วย สี่สิบ turn พอดี นี้ก็เปิดด้วยท่ายิง ท่าตั้งท่ายิงของอ่าตัวจูฟี่ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะ heal ของยูอิเลย เพราะว่าตัวของทีมผมเนี่ยมันยืนไม่ไหว ทุกๆคนที่ตีบอสไคก็น่าจะเจอปัญหานี้กันหมดแหละครับ มันยืนไม่ค่อยไหวครับ ห้องที่สองบอสมันตีแรงมากจริงๆ ต่อมาเนี่ยเราจะออก skill ล่างของจูฟี่เนาะ เพราะว่าเราจะเก็บ skill บนที่เป็น damage หลักเนี่ย เอาไว้ยิงหลังจากที่เราลดเกราะของอ่าราเชลไปแล้ว อ่ะบอสดึงลบ buff เราสามารถ debuff ได้ละ เสร็จแล้วเราจะออก skill บน แล้วเราจะออก skill ล่างของอ่าตัวราเชลครับ เพื่อว่า มันจะจะต้องไม่ให้มีใครร่วงเลยครับในทีมเราอะ เพราะฉะนั้นเราต้องการการลด damage จากทุกที่ครับ ตัวราเชลเนี่ยก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้าบอสเนี่ยมันฆ่าตัวอะไรของทีมเราตายไปอะครับ มันมันจะมันจะออก skill อีกทีหนึ่งครับไอ้ skill อันเนี้ยที่สองเนี่ย อันนี้ผมกดผิดนะ จริงๆมันต้องออก skill ล่างของ S แต่ว่าไม่เป็นไร กดพลาดไปแล้ว อ่ะ อันเนี้ยคือถ้าผมไม่ได้กด skill ตรงนั้นพลาดอะ damage มันจะอยู่ประมาณล้านสี่ครับ ถามว่าล้านสี่ล้านสามเนี่ยถือว่าแย่ไหมสำหรับบอสคายสำหรับตัวผมนะ ตัวผมมองว่า เป็นการทำ damage ที่โอเคแล้ว ถ้าตัวของเราไม่ได้แน่นขนาดนั้น แต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีเซอิน ซี หก ผมว่ามันควรได้เยอะกว่านี้นะ เพราะว่า เราจะจบบอสห้องแรกได้ตั้งแต่ ประมาณดาบที่สองแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะเหลือ turn มาเข้าห้องบอส stage ที่สองเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นคะแนนมันควรจะได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าสำหรับคนที่ตัวกลางๆไม่ได้เยอะมากอะ อย่างของผมเงี้ย มันก็กลางๆเนาะ ไม่ได้เยอะมาก ผมมองว่า damage ตรงเนี้ยค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจแล้ว เพราะว่าจูฟี่ของผมเนี่ย stat มันก็ยังไม่ได้โอเคมากเนาะ มันก็ damage อยู่เท่าไหร่เองอะ สามพันหกร้อย ถือว่าน้อยนะ ในในมุมมองของผมที่ผมปั้นตัว สี่พัน Attack บวกบวกมาหมดแล้วอะแต่จูฟี่เนี่ยผมปั้นไม่ไหวจริง มันต้องทำจุดอ่อนด้วย มันทำยากมากเซตบอส สำหรับวันนี้ก็คงจะหมดแล้วครับสำหรับแนวทางในการตีบอสไคล์ซึ่งถือว่าเป็นบอสที่ยากที่สุดแล้วสำหรับในมุมมองของผมนะ มันตีแรงด้วยแล้วก็ mechanic มันเยอะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะหมดแล้วครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ฝากกด Like แล้วก็กด Subscribe ให้กับตัวช่องของผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป หรือถ้าใครเนี่ยต้องการให้ อยากทำอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนหรือว่าอันไหนเนี่ยก็สามารถคอมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้ได้ ผมก็จะเอาไปอ่านแล้วก็เอามาพิจารณาว่าทำได้เปล่า สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับ ขอบคุณครับผม